เลือกตั้งรอบเนี้ย ภูมิใจไทยชนะแบบคนๆ <laughs> ไม่ใช่ชนะแบบใสๆนะมึง ก็ เรื่องที่มันเกิดขึ้นที่มันวุ่นวายนะ อันเนี้ย กูไม่ใช่พวกมึงที่อยู่ในประเทศกูก็พูดได้นะ กูคิดว่าเรื่องทั้งหมดก็คือ เบืองซูมของมึงเล่นการเมือง นะ เรื่องของเรื่องก็คือ ผักส้มเนี้ยยังไงเขาก็ไม่ให้ชนะแน่นอน นะ แล้วคะแนนที่พวกมึงเนี่ยไปลงกันเนี่ย มันไปอยู่ไหนก็ไม่รู้ จู่ๆก็มีแบบคะแนนผีขึ้นมาอะไรอย่างนี้ นะ คือ มันดูแล้วมัน ถ้ามึงจะโกงนะมันคือ มึงไม่มีปัญญาที่จะทำให้มันเนียนกว่านี้เหรอ หรือยังไง ก็คือดูแบบเด็กมันดูนะมันยังรู้เลยว่าอย่างเงี้ยคือการโกง นะ แทนที่มึงแบบถ้ามึงจะโกงจริงๆอ่ะคือมึงทำให้มันเนียนกว่านี้ แต่แม่งแบบโอ้โหใครก็ดูออกอ่ะ แล้วมึงคิดว่า คนที่สามารถที่จะทำให้กกต.เนี่ยเขา ทำตามได้เนี่ยมันต้องคนระดับไหน มึงคิดว่าภูมิใจไทยเนี่ยมีปัญญาขนาดนั้นไหม นะถ้าไม่มีไฟเขียวจาก ข้างบน นะมึงเอาไปคิดเอาเองละกัน งานเนี้ยยังไงเนี่ย ผักส้มเนี่ยเขาก็ไม่ให้เป็นรัฐบาลอยู่แล้ว นะเพราะอะไรก็ชอบไปยุ่งกับ112ชอบไปยุ่งกับทหารเรื่องตัดงบเรื่องนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆเขาก็มีแนวคิดอะไรของเขาอะคือเขาอยากจะพัฒนาแบบของเขาอะ แต่ ระบบราชการของไทยเนี่ยคือมันแดกกันมาแบบ เวลาเนี่ยเป็นสิบสิบปีเป็นร้อยปีอะ คือมันจะแดกเงินกันอย่างนั้นอะ เหมือนบ่อนการพนัน เหมือนไอ อะไรนะที่โครงการที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาอยากทำอ่ะอยากทำคาสิโนให้มันถูกกฎหมายเนี่ย คือพวกมึงไอ้บางคนเนี่ยมันบอกมาไอ้มันออกมาเนี่ยคือมันดราม่านะคือมันโลกสวย คือจะเปิดให้คนไทยเนี่ยเล่นการพนันได้ยังไงให้การพนันเนี่ยมันถูกกฎหมายได้ยังไง มึงไม่รู้จริงๆเหรอ ว่าในประเทศมึงเนี่ย บ่อนการพนันเนี่ยมีอยู่ทุกที่ แต่เงินมันไม่ได้เข้ารัฐ เงินมันเข้าใครอ่ะมึงก็ไปคิดเอาเอง นะ หวยใต้ดินก็เหมือนกันทักษิณเขาเอาขึ้นมาแต่มันก็ขัดผลประโยชน์มันก็เลยแบบมีเสือเรืองมีอะไรเนี่ยออกมาประท้วงกันเยอะแยะเลยนะมันเป็นผลประโยชน์ทั้งนั้นแหละครับ อย่าโลกสวยนะ แล้วก็มีแบบก็มีคนที่แบบสร้างวาทกรรมแล้วก็ เพื่อที่จะให้แบบเกลียดอีกฝั่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ให้มองว่าอีกฝั่งหนึ่งนี่คือเป็นคนเลวเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่เอาที่จริงนะเอาที่จริงๆเลยนะพวกมันก็คงจะรู้กันอยู่นะคนที่เขาเล่นพนันเล่นอะไรเนี่ย มันสามารถที่จะไปเล่นได้แบบเกือบทุกที่อ่ะ นะ อ่ะมึงเอาไปคิดนะแล้วก็มาแย่งกูด้วยนะสิ่งที่กูพูดเนี่ยมัน ถูกหรือผิดนะ อันเนี้ยความคิดของกูเองนะขอบคุณ